สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผม ในช่องเที่ยวไปกินไปครับผมสายทานซาวด์ channel ครับผม เที่ยวไปกินไปช่วงนี้ก็ เป็นงานกินอยู่นะครับ ช่วงเที่ยวเราก็เที่ยวนะ หัวขวิดเลยนะครับผม ช่วงกินเราก็ต้องกินครับผม ก็วันนี้นะครับจะมานำเสนอครับเมนู มันก็ถือว่าเด็ดนะครับผม นะ อาจจะในฤดูหนึ่งปีครับผม กว่าที่จะ มีให้กินครับผม <coughs> แนะนำเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับผมไปเลยครับผมนี่ เช่นเคยนะครับผม อาหารประจำฤดูกาลครับผม แกงเห็ดครับผมตัวนี้ แกงเห็ดของร้านค้านะครับผม ก็จะมี เห็ด มี บวบครับผม นะ ผสมปนเปกันหน่อไม้มีอะไรกันนะครับผมผักเขาทำขายครับผมแต่ถือว่า ร้านนี้ก็เด็ดครับผมนะ เขาก็ไปเก็บ มาแล้วก็มาขาย ทำขายครับผม แกงเห็ดครับผมก็ถือว่า มีสมุนไพรครับใบยะนางนี่แหละครับผมนี่ ลองชิมดูครับผมนะ ต้องมาคั้นนะครับในการคั้นก็มีวิธีคั้นของสูตรของใครของมันนะครับผม การแกงเหมือนกันครับผม บางคนแกงเหม็นเหินบางคนแกงเหม็นคาวบางคนแกงก็ อาจจะใส่ปลาร้าเยอะไปว่ามีกลิ่นครับผมแต่นี่ก็ ถือว่าเขาฝีมือครับต้นฉบับนะครับไปได้เหมือนกันครับร้านนี้ครับผม นะฮะ แกงเห็ดครับผมวันนี้ เมนูแรกครับผมอาหารประจำฤดูกาลครับผมนะ ต่อมาครับผมนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลครับผมนี่ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีฤดูกาลครับผม ไข่ปลาครับผม ได้กินแค่ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ต้นฝนนี่แหละครับผมเขาก็จะออกไข่ เพื่อจะวางไข่ในฤดูฝนครับผม แต่มนุษย์เราเนี่ยครับผม ก็ไปล่ามากินมาขายครับ นะ แล้วก็กินครับไข่ปลาครับ ตุ๋นไข่ปลาครับ นะ ก็เด็ดอีกเหมือนเดิมแหละครับผมอาหารประจำฤดูกาลครับผม นะ เมนูที่2ครับผมนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะ ยังคิดเมนูไม่ออกผมนำเสนอเลยครับผมเมนูที่2ครับ ตุ๋นไข่ปลาครับผม ท่านผู้ชมครับผม ต่อมาครับผม นี่ก็อาจจะเป็นภูมิปัญญานะฮะ ว่าง่ายๆภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับผมเป็นการถนอมอาหารนะครับผมไส้กรอกครับผม เป็นการถนอม เนื้อนะครับผม หลังจากที่ ทำ ต้มผัดแกงทอดเรียบร้อยแล้วนะครับตากแห้งเรียบร้อยแล้วทำยังไงที่เราจะทำให้มันอร่อยนะครับโบราณเขาก็ คิด สรรหานะครับผมวิธีการ นะใส่มีเขาก็ขูดขูดขูดปิ้นออกแล้วก็ขูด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 เหยื่อข้างในออก <coughs> กลับคืนยัดเครื่องปรุงนะครับผมก็ใส่ข้าว มีข้าวมี พริกไทยมีกระเทียมมีเกลือผงชูรสอะไรประมาณนี้แหละครับผม เนื้อนะฮะ จะชอบเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อสิ่งไหนก็ ทำไส้กรอก แล้วก็นำไปตาก นะผึ่งเอาไว้ให้มันมีรสเปรี้ยวนะฮะ เป็นการถนอมอาหารอีกประเภทหนึ่งครับผมนี่ครับผม นำเลยครับผม ไส้กรอกโคราชนะครับผมวันนี้ อาหารคาวก็3เมนูครับอร่อยอร่อยแน่นอนครับผมนะ ตามด้วยนะครับผมนี่ อีกหนึ่งเมนูครับผม หม้อแกงนะครับผมนี่ ของหวานครับ1ชิ้นครับผม10 บาท นะฮะนี่ครับ หม้อแกงครับ นะ อร่อยอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับผม เนื้อนมไข่ผักผลไม้นะ สุดท้ายครับผมเนี่ย ไหวกระเจี๊ยบครับผมนี่รสเด็ดแน่นอนครับผม หวานๆเปรี้ยวๆนิดๆครับผม หวายกระเจี๊ยบครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ข้าวครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม อาหารของวันนี้ครับผม สามเมนูหลัก หนึ่ง แกงเห็ดนะครับผม สอง ตุ๋นไข่ปลาครับผม สาม ไส้กรอกโคราชครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม ขอบคุณครับ